ทนายตั้มโผล่กองปราบแจ้งคดีเจ๊อ้อยเผยหมดรักแล้วก็ไม่น่าทำกันแบบนี้ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่กองบังคับการปราบปราม นายษิทราเบี้ยบังเกิดครับ หรือทนายตั้มเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อชี้แจงกรณีนางสาวจตุพร หรือเจ๊อ้อย แจ้งความฉ้อโกงเงินไปกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยนายษิทราครับกล่าวตอนหนึ่งว่าหากทางตำรวจต้องการให้ตนมาให้ข้อมูล ตนรอมาตั้งนานแล้ว ที่ผ่านมาตนอยากให้ฝ่ายเจ๊อ้อยให้การให้เต็มที่ ตนเคยทำหนังสือมาครั้งหนึ่งครับ ตั้งแต่คดีโอนมาที่นี่ใหม่ๆ ซึ่งตนบอกว่าขอให้สอบผู้กล่าวหาอย่างละเอียดกับพยานโดยแยกกัน ไม่ได้อยากให้มีทนายความด้วย โดยนายษิทราครับกล่าวต่อว่าจริงๆตนก็รู้เรื่องราวเป็นอย่างไร ตนก็อยากให้ตำรวจกองปราบปรามดำเนินการเต็มที่ ถ้าจู่ๆตนรีบมา เดี๋ยวตำรวจก็จะมีเวลาทำคดีน้อยลง ตนก็เลยปล่อยไม่ได้มาหาตำรวจก่อนหน้านี้ นายษิทราครับกล่าวอีกว่า แต่วันนี้ทางตำรวจก็ไปหาตนถึงบ้านแล้ว ทางชุดสืบอะไรก็ไป ตนก็เลยไหนๆก็อยากจะคุยกับตนอยู่แล้ว ตนก็เลยเข้ามา ทั้งนี้ขอฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนิดนึง การที่ไปเอาตัวพยานไปโดยที่ไม่มีหมาย ที่จริงถ้าไปอย่างถูกต้องเอาหมายไป เขาก็ยินยอมไปทุกคน หมายมาที่ตน ตนก็ยินยอม หรือว่าพยานที่อ้างว่าเป็นลูกน้องเก่าของตน นายษิทรากล่าวด้วยว่า ตนเดินทางมาในวันนี้เพื่ออยากจะชี้แจงข้อเท็จจริง อย่างไรก็ตาม พี่อ้อยหมดรักตนแล้วก็ไม่น่าทำกันแบบนี้เลย อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวมด เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวเด็ดๆจากเรานะครับ